เอาอีกสักสื่อหนึ่งคนไทยเราชอบคิดแบบตะวันตกตะวันตกก็เลยชมเราเห็นไหมเอกอัครราชทูตประเทศอังกฤษประจำประเทศไทยคนไทยเนี่ยโอ้น่ารักเลียนแบบเขาทุกอย่างศิลปะก็ไม่มี ดูเขาพูดดูเขาพูด หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งก็มีมาแก้นักปราชญ์ของเราเขาไม่ได้ศึกษาเราอย่างจริงจังคนไทยเราไม่ว่าจะเป็นศิลปะเป็นวัฒนธรรมเป็น รำไทยมวยไทยเป็นพันปีแล้ววัฒนธรรมเราจะไปเลียนแบบเขาได้ยังไงเขาศึกษาไม่ลึกซึ้งแต่จะโทษเขาก็ไม่ได้เพราะว่าประเทศเราก็ไม่ค่อยได้รักษาอย่างจริงจังเขาก็เลยมามองเอาปัจจุบันว่าเราไม่ค่อยจะสนใจวัฒนธรรมเรารักแต่ของเมืองนอกมาเขาก็เลยเข้าใจอย่างนั้นจะว่าเขาก็ไม่ถูกนะ ก็ดีนะ
Vujicic, and
ผมเชื่อนี้ครับเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาอยู่ที่นี่กับพวกคุณเดี๋ยวจะแปลให้สำหรับคนไหนที่มีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษนะโยมนะอาตมาแปลเก่งจ้ะ
it's a pleasure to be with you. So I have no limbs, but I have
ผมไม่มีแขนขา ครับ
a little chicken drumstick.
แต่ผมมีน่องเล็กๆนี้สามารถเล่นเพลงปล่อยฝ้ายได้ครับเห็นว่ากำลังฮิตที่เมืองไทยเงินเงินงานมันเป็นกระเจกกระจัก
And uh,
มันเป็นอย่างใดจักจักมันเป็นบอกคึกบอกคัก ยอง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 
that would be really cool if I could dance
จังสี่มันต้องสอน
and get some techno going on.
ไม่ใช่ถอนนะจังสี่มันต้องสอน
Here we go.
ใครกำลังท้อเกิดมาเริ่มจากห้าเริ่มจากสิบเริ่มจากศูนย์ผมเกิดมาเริ่มจากลบสี่หนึ่งสองสามสี่แขนขาผมไม่มีใครที่ท้อแท้ดูผมไว้ครับ ผมต้องเศร้าไหมครับ ผมยิ้มแย้มแจ่มใสทำให้คนอื่นสนุกสนานมีกำลังใจได้ด้วย
Is that cool?
โยมทุกคนทุกท่านครับ
But honestly, along the way, you might fall down like this.
ศีลแปลว่าปกติใช่ไหมครับร่างกายผมอาจจะไม่ปกติแต่ผมทำจิตใจให้เป็นปกติได้
Ready? Right?
ล้มไปผมต้องร้องไห้ไหมครับผมหัวครับเพราะผมหัวเราะครับ
Hello! Right?
ต้องทำให้คนอื่นหัวได้ด้วยครับ
So what do you do when you fall down?
ตอบผมสิครับอย่าดูผมอย่างเดียวครับพวกคุณทำยังไงครับเวลาที่ล้มลง โยม โอ้โยมตอบดีมากมหาวิทยาลัยที่แล้วนอนค่ะ วันนี้ฝนตกบ่อยรถติดจากกฤษณาผ่านไปป้าหมาเข้ามาเห็นว่าลุงมีจะมาอีกแล้วเนี่ย
Get back up.
ลุกขึ้นใช่ไหมครับ
Everybody knows to get back up because if I start walking,
ทุกคนรู้ว่าต้องลุกขึ้น
I'm not going to get anywhere.
แล้วเดินต่อไปไม่งั้นคงไปไม่ถึงไหน
But I tell you, there are some times in life
แต่มีบางครั้งในชีวิตนะครับที่คุณล้ม ลง
where you fall down and you feel like you don't have the strength to get back up.
แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่มี กำลังที่จะลุกขึ้น
Do you think you have hope?
คุณคิดว่าคุณมีความหวัง ไหม
Because I tell you, I'm down here,
ผมล้มลงอยู่ตรงนี้
face down, and I have no arms, no legs.
ก้มหน้าอยู่ตรงนี้ ผมไม่มีแขนขา
It should be impossible for me to get back up.
ดูเป็นไปได้ที่ผมจะลุกขึ้นแต่มันไม่ใช่เลยครับ
You see, I will try one hundred times to get up, and if I fail one hundred times,
คุณรู้ไหมผมจะพยายาม เป็นร้อยครั้ง เพื่อที่จะลุกขึ้นทุกครั้งที่ผมล้มลง
if I fail and I give up, do you think that I'm ever
ถ้า ผมล้มแล้วยอมแพ้ คุณคิดว่าผมจะลุกขึ้นได้ไหม ลุกขึ้นได้ไหมโยม ดูโจทย์อีกครั้งจากฟังโจทย์ถ้าผมล้มแล้วยอมแพ้คุณคิดว่าผมจะลุกขึ้นได้ไหม เสนอไปแล้วครับความคิดผมดีอุดมการณ์ผมดีแต่เขาไม่ทำตามผม ท้อแท้แล้วผมไม่ทำดีกว่า ล้มและยอมแพ้
Gonna get up? No.
ไม่
But if I fail, I try again and again and again.
อาตมาชอบสำนวนนี้มาก and again and again ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเสนอไปอีกความคิดเราดีอ่ะปลูกต้นไม้วันละต้น ต้นวันละไร่ มันจะเหลืออะไร
But I just want you to know that it's not the end.
ปลูกวันเกิดปลูกเดือนเกิดปลูก ปีเกิด
It matters how you're gonna finish.
หกสิบห้าล้านคนโอ้ยวันหนึ่งวันละหกสิบห้าล้านต้น
Are you gonna finish strong?
เดือนละหกสิบห้าล้านต้นปีละหกสิบห้าล้านต้น โครงการนี้น่าจะ สำเร็จนะ
And you will find that strength to get back up
เฮ้ย ต้นไม้เต็มไปหมดเลย
like this.
ประเทศจีนเนี่ยเขาจ้างดูแลแล้วนะปลูกในพื้นที่เขาเนี่ยในที่ดินตัวเองเนี่ยเอาไปเลยต้นละเท่านั้นเท่านี้เฮ้ยต้นไม้เขาเยอะแล้วนะตอนนี้นะโตแล้วนะ เฮ้ยอะไรดีๆแล้วก็เลียนแบบกันได้นะ เสียงปรบมือนะกับคุณนิกด้วยนะโยม นิกสอนพวกเราชาวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่าอย่ายอมแพ้ครับคนแพ้ไม่ท้อคนท้อไม่แพ้ ทำดีแล้วอย่าท้ออย่าน้อยใจง่าย พวกคุณได้เปรียบผมทุกอย่างแขนขาก็มีผมไม่มีแขนขาคนอื่นกอดผมได้ผมยังกอดไม่ได้เลย นี่คือสิ่งที่นิกสอนพวกเราชาวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แต่นี่กำลังสอนคนไทยทั้งประเทศว่าคนไทยให้รู้จักใช้หัว อย่าใช้กำลัง เข้าใจไหมโยม ใช้หัวกันเยอะๆนะอย่าใช้กำลังการประเทศไหนทำให้โลกร้อนมากที่สุดในโลกโยม อเมริกาไม่ใช่จ้ะ จีนกำลังมาพัฒนาขึ้นไม่ใช่จ้ะเกาหลีญี่ปุ่นอิสราเอลน้ำมงน้ำมันอะไรต่างๆก็ไม่ใช่ประเทศไทยจ้ะประเทศไทยเป็นประเทศที่ทำให้โลกร้อนมากที่สุดในโลกเพราะประเทศไทยชอบดึงฟ้าต่ำ อ้าวเงียบเลยเงียบเลย พอมุกอย่างนี้ปั๊บเงียบเลยปล่อยพระรับกรรมคนเดียวเลย ทุกที่เลยเหมือนกันหมดเลยถ้าหลวงพี่เล่นอย่างนี้ผมไม่เกี่ยวข้องนะครับ ขอบคุณคุณนิกมากปรบมือนะขอบคุณคุณนิกอีกครั้งจะขอบคุณมากๆเลยที่มาให้กำลังใจ อ่ะ สุดท้ายจ้ะ เรื่องของในหลวงต้องฟังเป็นชั่วโมงจ้ะอาจจะเวลาไม่พอไม่เป็นไรนะโยมนะเดี๋ยวมีโอกาสก็นิมนต์กลับมาอีกครั้ง อยากฟังอีกไหมโยม ใครอยากฟังอีกไม่ต้องยกมือขอบคุณมากจ้ะ ตบมือทำไม ไม่ต้องยกมือก็ไม่ต้องยกมือถูกต้องแล้วใครอยากฟังอีกยกมือขึ้นจ้า จะให้ยกมือมันจะเสี่ยงไงเผื่อยกน้อยหน้าแตก เพราะว่าเรื่องของพระองค์ท่านต้องฟังให้เยอะๆแต่ขออนุญาตที่จะหนึ่งเรื่องก็แล้วกันจริงๆมีเป็น โอ้หลายร้อยเรื่องนะจ๊ะยาวขนาดนี้เลยเรื่องในหลวงของเรา นะโยมมีโอกาสก็ฟังอีกนะแต่อ่ะปิดท้ายด้วยตรงนี้ ศีลสมาธิ ปัญญาจะนำพาความสุขความสำเร็จได้อย่างไรทุกคนทุกท่าน
I know but I don't understand why we have to do this.
สรุปแบบทางโลกก่อนหากวันนี้โยมจับประเด็นไม่ได้ผมไม่รู้จะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จครับหนึ่งมีโมเดลมีรูปแบบให้เลียนแบบภาษาวัยรุ่นเรียกว่าอะไรนะโมเดลเนี่ย ไอดอลไอดอลเมื่อมีไอดอลเราต้องเป็น I do ปฏิบัติตามด้วยไม่ต้องบอกตัวเอง I can do เราก็ทำได้เราก็ทำดีได้เราก็ทำสิ่งมีประโยชน์ได้สองมีเทรนเนอร์มีผู้แนะนำเราพระองค์เป็นผู้สอนเราให้พระบรมราโชวาทพระราชดำรัสตรัส ในงานสำคัญสำคัญ
And why the king is everywhere.
และที่สำคัญที่สุดพระองค์ปฏิบัติให้เราดูเป็นตัวอย่าง
ผมกำลังวิ่ง
ชาวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำลังวิ่งไปพร้อมกัน นี่ขาโยมป๊อปแล้วนี่ นี่ขาโยมอีกท่าน
โดยที่ผมไม่เข้าใจเลยว่า
ไม่เข้าใจว่า
ทำไมต้องวิ่งเฉลิมพระเกียรติ
ทำไมต้องมาทำงานที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วย
ผมแค่มาวิ่ง
ผมแค่มาทำงาน
เพื่อเข้าเส้นชัยเท่านั้น
นี่ได้เงินเดือนแล้วเนี่ย โยมอย่าคิดแค่นั้นนะโยมคุณค่าของโยมมากมายเหลือเกินวิจัยยางพาราพันธุ์ข้าวกล้วย
วันนั้นหนูไม่เข้าใจเลยว่า
เพี้ยมันสำปะหลัง หน้าตาก็ไม่น่าจะเข้าใจนะโยมนะ เด็กไม่เข้าใจไม่เป็นไรแต่พวกเราผู้ใหญ่ต้องได้ยินต้องเข้าใจต้องนำไป ยังไงเกษตรก็ต้องเป็นที่พึ่งพาของประชาชนคนไทยนะ เดี๋ยวเขาก็มาแย่งเราทำประมงแล้วก็มาใช้ป่าใช้อะไรนะไม้จากป่าปลูกอะไรอีกนะ ข้าวเครื่องเราเขาจะเข้ามาหรือเปล่านี่ อ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็ตกใจนะ ที่ดินเสื่อมโทรมเอาไปใช้ประโยชน์ได้นี่เสียแค่อะไรนะ สิบบาทต่อไร่โอ้แสนไร่นี่แค่หนึ่งล้านโอ้ยสบายสบายนะคนเขารวยนี่ พันไร่หมื่นไร่แสนไร่ล้านไร่เขาก็ไม่มีปัญหานะโอ้ประชาชนคงสู้ไม่ไหวเหมือนกันนะถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนี่
ทำไมหนูต้องมายืนเรียงแถวริมถนน
ก็คงต้องหวังพึ่งพาพวกเราทุกคนทุกท่าน
และทำไมคนอื่นๆถึงดูมีความสุขนัก
ท่านอะไรนะท่านอาจารย์
ทั้งๆที่พระองค์เพียงแค่นั่งรถผ่านเราไปเท่านั้น
ท่านรัชนี
Excuse me.
ท่านธีระเดชอาจารย์
Who is he?
จำชื่อท่านไม่ได้
Why is he everywhere?
ท่านก็เตือนเอาไว้แรงๆนะดูคนฝรั่งถามแล้วคนบ้านอาตมาตอบจ้ะเห็นหน้าคิดถึงโคราชชัยภูมิอุดรขอนแก่นแล้ว
I don't understand.
ไม่เข้าใจ ต้องบอกภาษาอังกฤษตัวเนาะว่าได้เมียอุดรเนี่ยจะมาบอกได้ยังไง
ใน In
มาละศัพท์หนึ่งมาละ ดูปากรู้พูดลำบากมากอินอินอินมาละเหลือหลวงนี่อะไรเนาะอินรอย่อค่ะสาธิตจุฬา
In
คนบ้านพระอาจารย์คลาสสิกกว่านะ
In your heart.
นี่สาธิตเกษตรเลย in your heart in my heart อยู่ในใจคนไทยทุกคน
วันนี้หนูเข้าใจแล้วว่า
ที่นี่กี่ปีแล้วโยมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรากี่ปีแล้ว อ่านี่เป็นข้อมูลพื้นฐานมากเลยนะโยมนะโยมควรจะทราบว่าอายุที่นี่เท่าไหร่แล้วโยม ไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวอาตมาไปหาใน Google เราก็ได้จ้ะ ขออภัยที่รบกวนจ้ะก็เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานก็น่าจะรู้ก็เลยคำถามไป กี่ปีจ้ะโยม หกสิบหกปีแล้วโอ้โหบุกป่าฝ่าดงมาแล้วจากทุกคนทุกท่าน บุกป่าฝ่าดงมาแล้ว
ทำไมทุกคนถึงมีความสุข
เรารุ่นนี้มาสานต่อความสำเร็จ
เพราะในหลวงไม่เพียงแค่ผ่านเราไป
เราจะไม่แค่ผ่านกันและกัน
แต่ทรงเห็นประชาชนของพระองค์
เราจะเห็นประชาชน